แต่งตัวเป็นเขินนี่แต่งได้แต่ถ้าอู้มาได้นี่หมายความว่า หายไปเลย
จากต้นกำเนิดสู่ชนรุ่นหลัง สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน มีทั้งลูกแท้ ลูกครึ่ง ลูกเสี้ยว แต่ยังคงไว้ด้วยเอกลักษณ์ และนี่คือชนชาติพันธุ์ไทเขินครับ เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ถึงชนชาติพันธุ์ที่ยังคงเอกลักษณ์สืบต่อมา ชนชาติพันธุ์ไทเขิน หนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่ ไทเขินเป็นกลุ่มชนที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเมืองเชียงตุง ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐฉานของประเทศเมียนมาในปัจจุบัน ชื่อเขินนั้น หมายถึงแท้หรือดั้งเดิม ซึ่งสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในรากเหง้าและวัฒนธรรมของตนเอง ไทเขินมีภาษาพูดและวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกับชาวไทยล้านนา เช่น ภาษา อาหาร การแต่งกาย และประเพณี แต่ก็ยังคงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สืบทอดกันมายาวนาน ทั้งวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เน้นความสัมพันธ์ในครอบครัวและชุมชน และความเชื่อที่ผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธกับความเชื่อดั้งเดิมอย่างกลมกลืน อาจารย์อเนก ปวงคำ ผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมไทเขิน ผู้สืบทอดและส่งต่อให้กับชนรุ่นหลัง
สำหรับไทเขินนี้แต่เดิมนั้นก็อยู่ที่รัฐฉานที่มีตาน้ำอยู่ แล้วก็มีเป็นหนองใหญ่ ซึ่งหนองนั้นก็ระบายน้ำซึ่งใช้ในการเกษตรกรรมเนาะเกษตรกรรม แล้วก็แถมอย่างหนึ่งน้ำนั้นก็ไหลขึ้นไปทางเหนือ เนื่องจากทางทิศเหนือเนี่ยต่ำกว่าทางทิศใต้ ก็แล้วมันฝืนธรรมชาติ ชาติพันธุ์ที่อยู่นั่นก็เลยเรียกตัวเก่าว่าไทเขิน ต่อมาก็ ด้านวิชาการกร่อนมาจากเขินมาเป็นเขิน สำหรับจำนวนประชากรทั้งแต่ละหมู่บ้านเนาะ รวมๆมาแล้วประมาณ ตีชละ ประมาณ หมู่บ้านละ500เนาะ500ก็คงมี เป็นหลายหมื่นประมาณ 20,000 คนเนาะ 20,000 คน จริงอย่างตุงเซี่ยวก็อยู่ทางใต้วัดเท่านั้นเองเรียกว่าบ้านตาโลกา แต่ทางเหนือกันไปเป็นเขินก้อมที่อยู่ริมน้ำขานนะ แต่เดิมนั้นก็ ไทยเขินนี่นะตามประเพณีที่แต่งงานกับไทยเขิน นั้นจึงเกิดเป็นชาติพันธุ์ไทยเขินที่ 100% เนาะแต่เนื่องจาก การเลื่อนไหลทางวัฒนธรรม ก็มีการแต่งงานกับ ชาติพันธุ์อื่นด้วย อย่างแต่งงานกับไทยโยนเนี่ย ก็เลย เป็นประมาณลูกผสมไป ภาษาก็เลย กล่อนไปคือแต่เดิมอูภาษาเขินก็เริ่มอูไทยโยน อูกำเมือง แตกต่างของสีสันเนาะสีสันอันที่ว่า แต่ปกติแล้วไทยเขินบ้านไทยแหนน้อยที่แบบเรียบเรียบ เรียบเรียบ เป็น แต่ในการแต่งตัวนี่ก็ที่ใจในงานประเพณีหรือพิธีกรรมเนาะแต่งตัวนี่มีผ้าปาดบ่ายนะ แต่ถ้าทำงานก็ เสื้อหม้อห้อมช่างเนี่ยเหมือนกับคนเมือง ลักษณะก็คือที่เป็นแบบทรงปัญญาทรงปัญญาหรือทรงวลีลาเนาะ แล้วก็พื้นสูงนะมีเสาสูงเพราะว่าเป็นบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำขาน น้ำท่วมถึงเนาะนั้นถึงยกบ้านสูงอย่างบ้านหลังนี้เนาะครับแต่เกือบกูหลังอะนี่เพียงมาก่อขึ้นมารุนมาได้นะตอนนี้ ที่ก่อนี่นะ แล้วก็ แถมอย่างหนึ่งก็ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือ ที่มีการประดิษฐ์ประดอยอย่างบันไดเนาะ บันไดก็ที่ มีการฉลุข้างๆฉลุข้างๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเอกลักษณ์ที่บน แปนะครับบนหลังคา ไทยยนที่เป็นกาแลแต่ว่าไทยเขินนี่เป็นจองปีซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับปีกล้วย ครับเรียกว่าจองปีหรือว่าสารไน คือ ก็ที่ขึ้นชื่อก็คือแกงเหมือนเนาะ
แกงเหมือนไก่ ก็มาจากรสชาติและรูปลักษณ์ที่คล้ายกับแกงไก่ แต่จริงๆแล้วมักไม่ได้ใช้เนื้อไก่เสมอไป วัตถุดิบหลัก เนื้อสัตว์ตามชอบ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ขมิ้น กะปิ ผักพื้นบ้าน เช่น ผักชีลาว ผักไผ่ ใบแมงลัก แล้วแต่ฤดูกาล และเกลือ วิธีการทำ เตรียมเครื่องแกง โขลกพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ขมิ้น และกะปิรวมกันให้ละเอียด เครื่องแกงนี้จะให้ความหอมและรสชาติเฉพาะแบบไทเขิน ผัดพริกแกง ตั้งหม้อใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วผัดพริกแกงให้หอม ใส่เนื้อสัตว์ตามชอบลงไป เติมน้ำเล็กน้อย เมื่อเนื้อสุกแล้ว ให้ใส่ผักชีลาว ใบแมงลัก และผักอื่นๆตามชอบ คนเบาๆให้ผักสลดแล้วปิดไฟ หลังจากนั้นก็ตักเสิร์ฟเลยครับ
เครื่องดนตรีก็คงมีสะล้อสะซึงแบบเดียวกันเพราะว่าไว้เขาเฮาใกล้เคียงก็ใกล้ชิดกับเชียงใหม่เนาะครับมีสะล้อสะซึงการขับซอเหมือนกันแต่ใจภาษาไทยเขินแทน มีดิดซึ่งมีทั้งนี่ ส่วนนั้นที่เป็นในหมู่ การเล่นของละอ่อนมากกว่าเนาะ อย่างเล่นจุ่มลูกกงลูกกระสุนอะลูกกระสุนดินนะ ก็ถ่ายทอดที่ แลนด์มาร์กเนาะมีมุมหนึ่ง ที่ละอ่อนเล่นลูกกงกัน มัน สมัยก่อนปอเขายังเคยเล่นอยู่ สาเหตุอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการศึกษานะเนาะแต่เดิมนะก็ สมัยก่อนมีโรงเรียนประชารัฐเนาะถ้าหมู่บ้านใด ตีพร้อมก็ตั้งหมู่บ้านตั้งโรงเรียนในหมู่บ้าน นั่นละอ่อนมาได้ไปไหนเนาะ ก็เลยภาษาจึงแน่น อย่างสมัยปอกันเนี่ยเนาะ ภาษาเลยแน่นอูกับภาษาเขินอูคำเขินแต่นั้นนี่เมื่อ นโยบายนะครับ ลูกวิทย์ ได้หนึ่งหรือสองคนเนาะถ้าเมื่อประชากรหายไป ก็ต้องไปเรียนที่อื่น สำหรับ ที่ฝากคือเยาวชนก็คือเรื่องของ ด้านภาษามากกว่าเนาะ แต่งตัวเป็นเขินนี่แต่งได้แต่ถ้าอู้มาได้นี่หมายความว่า หายไปเลย เขาว่าพยายามที่ฝืนเหมือนกันปอเขานะ คือแต่งตัวเนี่ยคือเป็นไทยเขินนะอย่างจากการจัดงานอีเวนต์ต่างๆเนาะเป็นเจ้าเหนือเจ้านี่ แต่งได้แต่ว่าอู้มาได้เนี่ยมัน เฟินหูเลยเนาะ